ประปาส่วนภูมิภาคและหน่วยงานภาครัฐอีกหลายหน่วยงานครับเพื่อเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งของพี่น้องประชาชนที่กำลังจะมาถึงนะครับขบวนรถในขณะมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตามไปด้วยรถเป่าล้างทำความสะอาดนะครับในปีนี้นะครับเพื่อที่จะ ตัดไฟก่อนต้นลมนะครับนะยังไม่แล้งก็จริงครับแต่ว่าเป็นการป้องกันเตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้า
ของพี่น้องชาวอำเภอกระนวนนะครับเป็นทักทายพี่น้องประชาชน
รอยายแป๊บ เก็บตีนยายนี่แหละ
ให้เกิดความเป็นธรรมให้เกิดความเจริญให้ได้นั่นหน้าที่ของรัฐบาล เพราะฉะนั้นนะหลายสิบปีมาแล้วแล้วก็แก้กันไม่ได้สักทีแล้วเราจะมาแก้กันตรงนี้ว่าเราจะแก้กันอย่างไรให้มันเกิดความยั่งยืนการค้าขายนี่มันราคาสูงขึ้น การเกษตรถ้าผลิตมาอย่างนี้แล้วเราทำอยู่แบบเดิมแบบนี้มันก็ขายได้เท่านี้นับวันบางทีมันก็จะลดลง